อัปเดตคลาสใหม่ Necromancer ราคาเท่าไหร่ ดีไหม น่าซื้อหรือเปล่า เป็นยังไงไปดูกันเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะ วันนี้ผมจะมารีวิวคลาส Necromancer โดยราคาของคลาสนี้จะอยู่ที่ 600 เพชร ใครที่เคยถามนะครับว่าพวกลัทธิใน map สามารถจับมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้หรือเปล่า ตอนนี้สามารถทำได้แล้วนะครับ ด้วยความสามารถของคลาสนี้ นี่นะครับเริ่มมาเขาจะให้ไม้คทาเรามา 1 อันนะครับ ซึ่งทำ damage ไม่ได้เลย โดยไม้คทานี้นะครับมันจะสามารถกักเก็บดวงวิญญาณของพวกลัทธิที่เราฆ่าไปได้นะ ถ้าเราเก็บครบ 3 ดวงเนี่ยเราจะสามารถชุบชีวิตลัทธิออกมาได้ 1 คน นี่นะครับพอเก็บดวงวิญญาณครบ 3 คนแล้วก็ชุบขึ้นมาแวบมีชีวิตทันทีทันใด สำหรับเรื่องการเก็บดวงวิญญาณนะครับ สมมุติถ้าเราให้เพื่อนเนี่ยนำศพพวกลัทธิมาเนี่ยเราไม่สามารถเก็บดวงวิญญาณได้นะ เราจะต้องเก็บดวงวิญญาณตรงจุดที่ลัทธิตายนะตรงนั้นนะครับ ถ้าให้เพื่อนหยิบมาให้เนี่ยมันจะได้แต่ร่างนะ เอาไว้ชุบ แต่ถ้าเก็บดวงวิญญาณเนี่ยเก็บไม่ได้ นี่นะครับ อันนี้คือจุดที่เพื่อนเราฆ่าลัทธิไว้นะครับ ดวงวิญญาณของลัทธิเนี่ยมันก็จะลอยอยู่ตรงตามแมปเนี่ยครับ เราสามารถเดินเก็บได้เลย เมื่อเราเข้าใจระบบการเก็บดวงวิญญาณของลัทธิแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูเมนูของลัทธิกันบ้าง โดยเมนูของการควบคุมลัทธินะครับ จะเหมือนกับระบบสัตว์เลี้ยงเลย คือมีติดตามนั่งแล้วก็ปล่อยแล้วก็เปลี่ยนชื่อนั่นเองครับ วิธีการเช็คนะครับว่าเราเก็บดวงวิญญาณได้เท่าไหร่บ้างแล้ว ก็คือให้เราถือไม้คทานะครับ มาที่ศพของลัทธิเนี่ยมันจะมีดวงไฟอยู่ทั้งหมด 3 ดวง ถ้าเราเก็บดวงวิญญาณได้กี่ดวงเนี่ยดวงไฟจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ สำหรับการบุกของลัทธิที่มาโจมตีแคมป์ตอนกลางคืนนะครับ เราสามารถเก็บดวงวิญญาณจากการบุกได้นะ แล้วก็สามารถชุบชีวิตเอามาเป็นลูกสมุนเราเพิ่มได้ด้วย ส่วนซากศพที่ตายไปแล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถชุบซ้ำได้นะครับ และเราก็มาในส่วนของการลงดันบ้างนะครับสำหรับอาชีพนี้ผมบอกเลยว่าการลงดันนั้น แต่ก่อนที่จะบอกนะครับ ผมมีคำคำหนึ่งอยากจะพูดว่า ถ้ากวางนั้นโง่ฉันใด สมุนของเราก็โง่ฉันนั้น แน่นอนครับว่า Necromancer คือลงดันไม่ได้เลยครับ เป็นอาชีพที่ไม่สามารถลงดันได้ด้วยตัวคนเดียวได้เลย ถ้าใช้ความสามารถของอาชีพอย่างเดียวนะ น้องๆก็ดูเอาละกันครับว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าลงไม่ได้เลย คือลูกน้องของเรานะครับ มันจะเดินติดไปหมดทุกอย่างเลย มันไม่สามารถเดินอ้อมกำแพงได้แม้แต่จะขึ้นชั้น2ยังขึ้นไม่ได้เลยครับ มันจะติดไปหมด แต่ถ้าเราลง dungeon เพื่อฟาร์มดวงวิญญาณเราก็เป็นแหล่งฟาร์มชั้นดีเลยครับสำหรับการฟาร์มชั้น 2 เป็นต้นไปนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แค่ขึ้นบันไดลูกน้องผมยังขึ้นไม่เป็นเลย ทุกคนมาช่วยกันก่อน และสุดท้ายนะครับ ผมจึงต้องจำใจทิ้งคทาแล้วหันมาพึ่งปืนแทนนะครับ ในเมื่อเวทมนต์มันพึ่งไม่ได้ก็ต้องพึ่งเทคโนโลยีแทน สรุปนะครับสำหรับใครที่คิดว่าจะเอาคลาส Necromancer มาเพื่อลงดันฟาร์มเพชรแล้วก็ผมบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ไม่ตอบโจทย์แน่นอนครับเพราะว่า AI หรือบอทของเราเนี่ยมันโง่มากๆเลยมันไม่สามารถขึ้นมาถึงชั้น 2 หรือชั้น 3 ได้เลย และมาในส่วนสุดท้ายนะครับของการเล่นนะครับ gameplay ในด่านหรือการเคลียร์มอนตาม map นะครับสำหรับการเคลียร์มอนใน map เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวของลูกสมุนเราหรือซอมบี้ของเราเนี่ยค่อนข้างตีแรงมากๆเลยนะครับ คือข้อดีของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่า damage แรงมากๆ แต่ข้อเสียของมันก็มีเหมือนกันด้วยความที่มันเป็นบอทนะครับมันเอ๋อหลายๆอย่างคือ สมมุติถ้าเราสั่งให้มันไปตีใช่ไหมครับเราอาจจะต้องสร้าง damage ก่อนเช่นหาปืนหรือหากระสุนมายิงเพื่อที่จะเหมือนกับว่าชี้เป้าให้มันนะครับแล้วกลายเป็นว่าหรือถ้าสมมติว่าเราไม่มีกระสุนหรือไม่มีอะไรที่ชี้เป้าเนี่ยเราจะต้องเอาตัวเราเนี่ยไปรับ damage ซึ่งการที่เราจะไปรับ damage กับหมีหรือกับพวกหมาป่าบ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีโอกาสตายสูงด้วยความที่เราไม่มีเกราะสำหรับคลาสนี้นะครับมันเป็นคลาสที่ต้องพึ่งลูกสมุนของเรามากพอสมควรเลยเพราะว่าคาถาของเราเนี่ยมันทำ damage ไม่ได้ถ้าคาถามันทำ damage ได้นะครับอาชีพนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ดีก็ได้แต่ตอนนี้ผมยังรู้สึกว่ามันสำหรับ600เพชรเราเอาไปซื้ออาชีพอื่นที่มันดีกว่า แล้วก็ก่อนที่ผมจะปิดคลิปนะครับผมลืมบอกไปลูกสมุนของเราสามารถเก็บได้สูงสุด6ตัวนะครับแล้วก็มันจะมีรูปนกหวีดทางขวานะครับเราสามารถกดเรียกเพื่อที่จะให้วาร์ปมาหาเราได้นะแล้วก็สรุปสุดท้ายนะครับผมรู้สึกว่าราคา600เพชรอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ ถ้าจะเอาไปเล่นแบบว่าเคลียร์มอนถ้าเราเป็นสายชอบเคลียร์หรือชอบบู๊อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันบู๊ไม่ค่อยสุดอะครับสำหรับผมแต่ถ้าเอามาเล่นสนุกๆหรือเล่นกับเพื่อนหรือเล่นชอบ summon แบบว่าเราไม่ได้คิดอะไรมากก็ซื้อได้ครับแต่ถ้าความคุ้มค่าเนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่กับราคานี้นะส่วนเรื่อง damage แน่นอนครับ damage แรงจริงๆแต่มีปัญหาเรื่องการชี้เป้านะครับเพราะมันต้องใช้ปืนหรือใช้อะไรก็ได้ที่ยิงในการชี้เป้ารวมถึงถ้าเราไม่มีก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปแลกครับซึ่งมันเสี่ยงที่เราจะเสียชีวิตมากๆก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลาสหน้านะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกนะขอบคุณครับ